ตัวอย่างที่ ห้า นะคะ ถ้าระยะระหว่างจุด A และ B เท่ากับ ยี่สิบหก จงหาค่า p นะคะ โดยที่จุด A คือ สิบสาม สอง และจุด B คือ ลบ สิบเอ็ด p นะคะ จุด B นะคะ เขาไม่ได้ให้ค่าของ y มานะคะ เขาให้ค่าของ y มาเป็น p นะคะ ฉะนั้นเราต้องทำการหา p นะคะ นักเรียนอาจจะทำการวาดกราฟคร่าวๆก่อนก็ได้นะคะ อ่า จุด A คือ สิบสาม สอง นะคะ x เป็น สิบสาม y เป็น สอง นะคะ ก็โดยประมาณจุด A คือตัวนี้นะคะ แล้วก็จุด B ก็คือ ลบ สิบเอ็ด p นะคะ x เป็น ลบ สิบเอ็ด p ซึ่งสมมุติว่าแนวทั้งแนวตัวนี้นะคะ ตรงนี้สมมุติให้เป็น x x ค่า x คือ ลบ สิบเอ็ด ทั้งแนวตัวนี้คือ x เป็น ลบ สิบเอ็ด หมดเลยถูกไหมคะแต่เราอ่ะเราจะไม่รู้หรอกว่า p ของเรานะคะ มีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็คือค่า y นั่นเอง อาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้ หรือจะเป็นจุดนี้ก็ได้ หรือจะเป็นจุดนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าทั้งแนวนี้ x มีค่าเป็นลบสิบเอ็ดหมดเลยถูกไหมคะ หรืออาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงไหนก็ได้เนาะบนแนวนี้ ฉะนั้นเราก็อาจจะวาดรูปคร่าวๆไปก่อนก็ได้นะคะ ว่ามันอาจจะประมาณอยู่ที่ อยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ อาครูสมมุติขึ้นมา แล้วก็บอกว่ามันคือจุดนั้น เพื่อเราเห็นภาพนะคะ อ่ะ โอเค โดยประมาณ แล้วก็ลากเส้นถึงกันนะคะ เพราะว่าเขาพูดถึงระยะห่าง ระยะห่างตัวนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบหก อ่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ทำการเขียนสูตรก่อนละกันนะคะ จากสูตรนะคะ ของระยะห่างระหว่างสองจุดก็คือ เอ บี มีค่าเท่ากับ square root delta x กำลังสองบวก delta y กำลังสองนะคะ จากนั้นนะคะ ก็แทนค่านะคะ ตัว ยี่สิบหก ตัวนี้นะคะ หมายถึงระยะห่างของทั้งสองจุดนะคะ ซึ่งจะต้องแทนไปที่ เอ บี ถูกเปล่า อ่า ก็กลายเป็น ยี่สิบหก มีค่าเท่ากับ square root นะคะ แล้วก็แทนค่าเข้าไป อันนี้เราตั้งเป็นในรูปแบบของสมการเนาะ เอ่อ สมการเครื่องหมายเท่ากับจะต้องอยู่ตรงกลางตลอดนะคะ อ่า ทำการแทนค่า เดี๋ยวครูเอาตัวนี้ตั้งก่อนละกัน ก็จะกลายเป็นค่า x ของ p ของ b boy ก็คือลบสิบเอ็ด ค่า x ของ a ก็คือ สิบสาม นะคะ ลบกันผลต่างกำลังสอง บวกกับ ค่า y ของ b ก็คือ p ลบกับค่า y ของ a ก็คือสองกำลังสอง จากนั้นนะคะ ทำการกำจัด square root ก่อนละกันด้วยการยกกำลังทั้งสองฝั่ง ก็จะกลายเป็น ยี่สิบหกกำลังสองมีค่าเท่ากับ ลบยี่สิบสี่กำลังสองบวกกับ p ลบสองกำลังสองนะคะ ลบยี่สิบสี่กำลังสองนะคะ ก็กลายเป็นบวกยี่สิบสี่เนาะ ย้ายนะคะ หรือกำจัดเนาะ เราไม่ควรใช้คำว่าย้าย เรากำจัดมันทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะกลายเป็นเดิมทีคือยี่สิบสี่กำลังสองนะคะ กำจัดมาอยู่ฝั่งนี้ก็จากบวกก็กลายเป็นลบ ก็กลายเป็นยี่สิบหกกำลังสองลบยี่สิบสี่กำลังสองนะคะ เดี๋ยวขอเขียนเพิ่มอีกบรรทัดละกันยี่สิบหกกำลังสองเท่ากับยี่สิบสี่กำลังสองบวกกับ p ลบสองกำลังสองนะคะ จัดการยี่สิบสี่นะคะ ก็กลายเป็นยี่สิบหกกำลังสองลบยี่สิบสี่กำลังสองเท่ากับ p ลบสองกำลังสอง ตัวนี้นะคะ เราจะมองเป็นผลต่าง ผลต่างของเราก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังนะคะ มันก็จะกลายเป็น ยี่สิบหกลบยี่สิบสี่ คูณกับยี่สิบหกบวกยี่สิบสี่ มีค่าเท่ากับ p ลบสอง ทั้งหมดกำลังสองนะคะ เราอยากจัดการกับกำลังสองนะคะ เราก็ทำการ square root ทั้งสองฝั่งตอนนี้นะคะก็จะกลายเป็น square root ยี่สิบหกลบยี่สิบสี่นะคะ ก็คือสองคูณกับห้าสิบเนาะ ซึ่งสองคูณกับห้าสิบคือหนึ่งร้อยนะคะ ครูก็เขียนหนึ่งร้อยไปเลยละกัน มีค่าเท่ากับ อันนี้นะคะก็จะกลายเป็น p ลบสองนั่นเอง square root หนึ่งร้อยนะคะ คือเท่าไหร่เอ่ย Square root หนึ่งร้อยนะคะ ค่าที่ได้นะคะ เรามองเป็นอาจจะต้องมองว่าเลขอะไรที่ทำให้ คูณกันสองตัวที่ทำทำให้ได้เลขหนึ่งร้อยนะคะ ซึ่งมันก็มีสิบคูณสิบถูกปะ ซึ่งตัวนี้มันก็คือสิบกำลังสองเนาะ และอีกอันนึงก็คือ ลบสิบคูณกับลบสิบก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เอ่อ เอ่อ มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเหมือนกันเนาะ ซึ่งมันก็คือลบสิบกำลังสองนะคะ ถอดรูทออกมานะคะ ก็จะได้สองค่านะคะ ก็คือได้ บวกลบสิบ เท่ากับ p ลบสองนะคะ ฉะนั้นเราต้องแบ่งออกเป็นสองกรณีนะคะ กรณีแรกก็คือ กรณีของ สิบ เท่ากับ p ลบสองนะคะ หรือ ก็จะกลายเป็นกำจัดสองไปอยู่ทางซ้ายมือก็จะกลายเป็นสิบสองเท่ากับ p นะคะ หรือ p เท่ากับสิบสองนะคะ อันนั้นก็กรณีที่หนึ่ง ต่อไปเป็นกรณีที่ ที่สองนะคะ ก็จะกลายเป็นลบสิบ เท่ากับ p ลบสองนะคะ หรือ กำจัดลบสองไปทาง ซ้ายมือนะคะ เดิมทีคือลบสองกำจัดไปทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็มองเป็นบวกสองทั้งสองฝั่งก็ได้ ฝั่ง ก็จะกลายเป็นลบสิบสอง ส่วนฝั่งนี้ก็เหลือแค่ p นะคะ ดังนั้น p ของเรามีค่าเท่ากับ อ้อ ขอโทษค่ะ มองผิด มันต้องมองเป็น ลบสิบบวกสองทั้งสองฝั่งนะคะ ลบสองบวกสองของฝั่งขวามือก็จะเหลือแค่ศูนย์นะคะ ดังนั้น p ของเราจึงมีค่าเท่ากับ ลบแปดนะคะ เรามาสรุปคำตอบได้แล้วนะคะว่า ดังนั้นนะคะ p ของเรานะคะ ค่าของ p คือ สิบสอง กับลบแปดนะคะ ตอบ ฉะนั้น ตรงนี้เราสามารถวาดรูปใหม่ได้นะคะ ให้เขาให้ค่อยสอดให้สอดคล้องกันนะคะ ก็คือ เราจะมองมองเป็น แนวนั้นทั้งแนวคือแนว B คือ ลบสิบเอ็ด P คือ สิบสอง เนาะ ตัวนี้ ตัวหนึ่งกับอีกอันหนึ่งคือ ลบสิบเอ็ด B ก็คือลบแปดนะคะ ตัวนี้นะคะให้ระยะทางเป็น ยี่สิบหก ทั้งคู่นะคะ ระยะทางเท่ากันคือ ยี่สิบหก เป็นอันเสร็จนะคะ แต่ทีนี้นะคะ ณ จุดตรงนี้นะคะ ขอ อ่า ตรงนี้สามารถแก้สมการได้หลายวิธีนะคะ นักเรียนถ้านักเรียนไม่อยากแก้วิธี ข้างต้นที่ครูสอนไปนะคะ นักเรียนก็สามารถใช้วิธีนี้เช่นเดียวกันได้นะคะ นักเรียนจะต้องมองใหม่นะคะ มองเป็น เอ่อ ยี่สิบหก ยี่สิบหกกำลังสองนะคะ ยี่สิบหกกำลังสองได้เป็น ยี่สิบหกคูณยี่สิบหก ซึ่งก็คือเป็น หกร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับ ยี่สิบสี่ ของเรานะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่กำลังสอง ก็คือ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ ซึ่งก็คือ ห้าเจ็ดหก บวกกับ p ลบสองกำลังสอง ห้าเจ็ดหก นะคะ กับ หกเจ็ดหก นะคะ เอาตัวนี้นะคะ กำจัดมาอยู่ทางซ้ายมือนะคะ เดิมเป็นบวก กำจัดมันก็ต้องเป็นลบนะคะ ก็จะกลายเป็น หกเจ็ดหก ลบด้วย ห้าร้อยเจ็ดสิบหก มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย นะคะ มีค่าเท่ากับ เดี๋ยวเคลียร์มาละกันนะคะ ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น หก หกเจ็ดหก ลบ ห้าเจ็ดหก เท่ากับ p ลบสองกำลังสอง ตัวนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย เนาะ มีค่าเท่ากับ ส่วนกำลังสองตอนนี้นักเรียนก็กระจายออกมาก็ได้นะคะ ก็จะกระจายเป็น p กำลังสองลบสองหน้าหลังนะคะ ก็กลายเป็น สอง คูณหน้าคือ p คูณหลังคือ สอง ก็จะกลายเป็นลบ สี่ p บวก สี่ นะคะ กำจัด หนึ่งร้อย ไปทางขวามือนะคะ เดิมที หนึ่งร้อย คือบวก กำจัดไปทางขวามือก็คือกลายเป็นลบ ฝั่งซ้ายก็เหลือแค่ศูนย์ ฝั่งขวาก็กลายเป็นลบ สี่ p บวกกับ สี่ ลบ หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะกลายเป็น p กำลังสองลบด้วย สี่ p ลบด้วย เก้าสิบหก นะคะ แล้วก็แยกทำการแยกสองวงเล็บก็ได้นะคะ ก็ได้เป็น p ลบ สิบสอง กับ p บวกด้วย แปด นะคะ ลองเช็คนะคะ หลังคูณหลังนะคะ ก็ได้ลบ แปด สอง สิบหก ทด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปดก็เก้า เก้าสิบหก ถูกไหมคะ ตัวหลังได้ลบ เก้าสิบหก ใกล้คูณใกล้ได้ลบลบ สิบสอง p ไกลคูณไกลได้บวกด้วย แปด p บวกกันได้ลบ สี่ p ตามตัวตรงกลางถูกต้อง แสดงว่าตัวนี้ถูกแล้ว ดังนั้น p ของเรานะคะ จึงเป็นได้สองค่าก็คือเป็น สิบสอง ก็ได้หรือเป็น แปด ก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่านักเรียนไม่โอเคนะคะ นักเรียนสามารถใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวจะสอนให้ดู จากขั้นตรงนั้นนะคะ ถ้าไม่ชอบวิธีนี้นะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้อีกเช่นกัน ก็กลายเป็น ยี่สิบหก กำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบสี่ กำลังสอง ก็คือ เดี๋ยวเอาบรรทัด มันก็คือ หก เจ็ด หก เท่ากับ ห้า เจ็ด หก บวกด้วย p ลบสอง กำลังสอง มันก็ได้เป็น หนึ่งร้อย นะคะ เท่ากับ p p ลบสอง กับทั้งหมดกำลังสอง จากนั้นครูบอกครูอยากกำจัด square root เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่ไป ถ้าเราจะไม่มองนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถมองเป็น สิบ นะคะ แล้วก็จะมองเป็น absolute ตรงนี้แทนนะคะ p ลบสอง นะคะ มองอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะแยกเป็นสองกรณีได้เช่นเดียวกันนะคะ กรณีที่หนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็น สิบ มีค่าเท่ากับภายใน square root นะคะ ตัวข้างในตัวนี้ค่ะ เป็นได้สองค่านะคะ เป็นได้ทั้งค่าบวกแล้วก็ค่าลบนะคะ กรณีที่หนึ่งเราจะมองเป็นบวกวงเล็บ p ลบสองนะคะ แล้วก็กรณีที่สองเราก็จะมองเป็น มันไม่พอนะคะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง นะคะ ก็จะกลายเป็น ตัวนี้นะคะ และอีกกรณีหนึ่งก็จะกลายเป็นกรณีของ สิบ มีค่าเท่ากับลบ p ลบสองนะคะ อ่ะ ถ้ากรณีที่หนึ่งมันก็จะกลายเป็น สิบ เท่ากับ p ลบสอง ซึ่ง p จึงเท่ากับ สิบสอง นั่นเอง ส่วนกรณีข้างล่าง กรณีที่สอง ก็จะกลายเป็น สิบ เท่ากับลบ p บวกสอง หรือ p จึงเท่ากับลบ p จึงเท่ากับ แปด หรือ p เท่ากับลบแปด นั่นเองนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะใช้วิธีไหนนะคะ ทั้งหมดสอง สามวิธีเนาะเรียบร้อย